ไหนๆก็พูดถึงพระแจกของรุ่นอุดมทรัพย์มาดามเดียอยากให้พูดถึงวัตถุมงคลรุ่นนี้สักหน่อยครับอาจารย์ว่ารุ่นอุดมทรัพย์ทำไมถึงชื่อนี้แล้วก็มีความพิเศษยังไงครับ
อืม อืมอืม ฉันตั้งตามมวลสาร
ครับ
และมวลสารของมาดามเดียที่แกเอามาเนี่ย
อืม
มันสุดแล้ว
ครับผม
ถือว่ามันครบทุกคณาจารย์
<laughs> ครับ
เกจิคณาจารย์ในประเทศไทยน่าจะมีหมด
ครับ
รุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดเลย
อืม
แล้วก็พระกุแต่ละกุเนี่ย คำว่าอุดมมันอุดมไปหมดแล้ว
ครับ อืม
แล้วครูบาอาจารย์นี่เปรียบเสมือนท่านประทานทรัพย์ให้
อืมครับ
แต่ละครูบาอาจารย์เนี่ย คำว่าทรัพย์หนึ่ง ทรัพย์ทางคารวะคฤหัสถ์กับทรัพย์ทางพระเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
อืม
ทางฆราวาสมันก็จะเป็นโลกธรรมทั้งสี่
ครับ
ทางพระมันก็คือทรัพย์สมบัติทางพุทธศาสนา